พวกเขาทำให้ฉันต้องเดินออกไปด้วยตัวเองรู้ดีว่าทุกสายตากำลังจับจ้อง และไม่มีใครสนใจมือของลูกสาวฉันจับมือฉันไว้เสื้อโค้ทของลูกชายฉันคลุมอยู่บนแขนเราแต่งตัวเรียบร้อยฝึกยิ้ม ฉันถึงขั้นซื้อรองเท้าใหม่ ทั้งที่แทบจะไม่ไหวแต่พอเราก้าวเข้าสู่ห้องบอลรูมฉันก็รู้ทันทีว่าเราไม่ได้เป็นแขกเราเป็นเพียงเครื่องประดับ และเป็นเครื่องประดับที่แตกสลาย น้องชายของฉันนพดลยืนอยู่ใต้แชนเดอเลียขนาดเท่าห้องนั่งเล่นเก่าของเราสูทสีขาว ผมจัดเรียบยิ้มอย่างที่เขามักยิ้มได้ง่ายแต่สำหรับฉันต้องจ่ายแพง เขามองฉันจากหัวจรดเท้าแล้วยิ้มอย่างเยาะเย้ยผ่านไมโครโฟนว่า อืม มีคนมาจากชั้นลดราคาเลยนะนี่ เสียงหัวเราะก้องดัง และเรียบร้อยลูกสาวฉันหดตัวข้างๆฉันลูกชายฉันจ้องเค้กเหมือนมันจะช่วยเขาได้ แล้วแม่ของฉันวิเวียนปรากฏตัวในชุดที่เข้มกว่าภูมิใจของตัวเองสามเฉดเสียงเธอหวานแต่แฝงความเปรี้ยว การอยู่ตรงนี้ของคุณทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัด ต่อมาก็พ่อเอเวอเรตต์ยังคงแสร้งทำเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่งสัญญาณไปที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เหมือนกำลังโบกมือไล่พนักงานเสิร์ฟ วันนี้ขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะ ไม่มีใครแตะต้องเราพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำฉันมองลูกๆของฉันแล้วพูดอย่างสงบว่า เราไม่ใช่ขยะเราไม่อยู่ในที่ที่เขาปฏิบัติกับเราแบบนั้น แล้วเราก็เดินออกไปไม่มีดราม่ามีเพียงความเงียบและความอับอาย แต่ฉันทิ้งบางสิ่งไว้ในวันนั้นบางสิ่งที่เกาะกินฉันมาหลายปีความต้องการที่จะได้รับการยอมรับจากคนที่ไม่เคยเห็นฉันเป็นตัวตนที่สมบูรณ์คุณเห็นไหมฉันคือเด็กที่คอยประคองครอบครัว เมื่อตกอยู่ในภาวะล่มสลายเมื่อพดละชนรถฉันเป็นคนรับผิดแทน เมื่อแม่ร้องไห้เรื่องบินฉันสละเงินมัดจำเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อพ่อหายไปสามวันฉันคอยดูแลทุกคนเหมือน ประภาคารที่หลอดไฟแตกร้าว และเมื่อฉันสูญเสียภรรยาบ้านเต็มไปด้วยใบแจ้งหนี้ และดอกไม้จากงานศพฉันขอความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียววิเวียนบอกฉันว่า โตแล้วต้องหาทางแก้เอง นพดลส่งของขวัญมาเป็นภาพผู้ชายจมน้ำพร้อมอีโมจิป๊อปคอร์นฉันคิดว่านั่นแย่ที่สุดแล้ว จนกระทั่งพวกเราถูกไล่ออกจากบ้านไม่มีการเตือนค่าเช่าพุ่งขึ้นสามเท่าข้ามคืนเจ้าของบ้านไม่สามารถติดต่อได้ จนวันหนึ่งในศาลฉันเห็นเขาชื่อของเขา นพดลเขาซื้ออาคารนั้นผ่านกองทรัสต์ โดยไม่เปิดเผยตัวตนเพิ่มค่าเช่าให้พอดีที่จะผลักเราออก โดยไม่ถูกฟ้องเขามองพวกเราต่อสู้ผ่านม่านของความปลอม นั่นแหละที่ฉันรู้ว่าฉันเล่นตามกฎที่เขาไม่เคยเล่น ดังนั้นฉันก็หยุดเล่นฉันหางานทำเป็นคนทำความสะอาดช่วงกลางคืนในตึกสูงของบริษัทบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่นั่นเก็บบันทึกของบริษัทลงทุนของเขา ฉันไม่พูดไม่ถามแค่กวาดทำความสะอาดฟังผู้คนลืมว่า คนทำความสะอาดยังอยู่ในห้องขณะพวกเขาคุยกันฉันเก็บเสียงกระซิบเงยหน้าดูเอกสารที่หน้าจอ เปิดไว้ตารางเวลาที่ลืมไว้ในลิ้นชัก ปรากฏว่านพดลไม่ใช่แค่โลภแต่ยังทำงานไม่รอบคอบเขาโอนเงินผ่านกองทุนของพ่อคู่มั่น ซึ่งกองทุนหนึ่งกำลังถูกตรวจสอบอย่างเงียบๆคืนหนึ่งฉันเจอโฟลเดอร์วางอยู่บนถาดเครื่องพิมพ์ไม่มีรหัสแค่เอกสารเต็มไปด้วยข้อมูล การซื้อขายภายในประเทศการฟอกเงินต่างประเทศการปั่นราคาทรัพย์สินทุกอย่างที่ฉันต้องการแต่ฉันไม่รีบ แล้วงานแต่งก็เกิดขึ้นและใครบางคน อาจเป็นกรรมหรือวัยรุ่นเบื่อเบื่อโพสต์คลิปที่นพดลทำให้ฉันอับอายในงานแต่งมันกลายเป็นไวรัลลูกสาวฉันร้องไห้ในห้องปิดประตูลูกชายถามว่า การมาจากศูนย์หมายความว่าเราจะเป็นศูนย์ตลอดไปไหม คืนนั้นฉันเขียนจดหมายสี่ฉบับหนึ่งฉบับถึงผู้ตรวจสอบรัฐบาลกลางหนึ่งฉบับถึงนักข่าวการเงินที่ฉันรู้จักจากฝึกงานในมหาวิทยาลัยหนึ่งฉบับถึงคณะกรรมการจริยธรรมของนักลงทุนกองทุนใหญ่ที่สุด และหนึ่งฉบับใส่ซองดำด้านแล้วสอดใต้ประตูสำนักงานนพดลข้างในมีเพียงบรรทัดเดียว ตอนนี้เราสมดุลแล้ว ภายในสัปดาห์โลกของเขาแตกสลายกองทุนถูกระงับการมั่นล่มสืบสวนตามมา และวันเสาร์ฉันพาลูกๆไปกินวาฟเฟิลเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นพวกเขาแค่หัวเราะ มีน้ำเชื่อมติดนิ้วมีเสียงเพลงเบาๆเป็นครั้งแรกในหลายปีที่ไม่ตึงเครียดแล้วโทรศัพท์ฉันดังไม่มีเบอร์แต่ฉันจำเสียงได้เธอทำอะไรลงไปนพดลถามฉันหยุดชั่วครู่เธอทำลายฉันเขาพูดและครั้งแรกที่ฉันตอบว่าไม่ฉันพูดว่าฉันดูเธอทำลายตัวเองเดือนนั้นพวกเขาสูญเสียทุกอย่างวิเวียนโทรมาทิ้งข้อความเสียงว่าเรายังรักเธออยู่คุณรู้ไหมฉันลบมันเอเวอเรตต์ไม่โทรมาและนพดล ล่าสุดที่ฉันรู้เขาทำงานฟรีแลนซ์ข้ามเมืองไปตามโซฟาบ้าง ฉันไม่ได้ยิ้มไม่ได้ฉลองแค่ก้าวต่อไปตอนนี้เราอยู่ในทาวน์เฮาส์เล็กๆจ่ายเงินแล้วสะอาดอบอุ่นลูกชายเข้าวงดนตรีโรงเรียนลูกสาวหัวเราะเสียงดังได้แล้วส่วนฉันฉันเก็บใบแจ้งไล่ออกไว้ไม่ใช่ เพราะขมขื่นแต่เพราะมันเตือนใจว่าบางคนจะผลักคุณออกเพื่อให้ตัวเองสบายแต่บางครั้งคุณก็กลับมาและจัดระเบียบทุกอย่างใหม่พวกเขาคิดว่าตนจะครอบครองตลอดไปฉันไม่ได้ตะโกนไม่ได้เผาสะพานแต่แค่ดูมันผุพังอยู่ใต้เท้าพวกเขาเพราะไม่ใช่ทุกพายุที่จะประกาศตัวเองบางพายุแค่รอความเงียบเท่านั้น